เชื่อเหลือเกินว่า เพื่อนๆทุกคนที่กำลังติดตาม Apex Legends อยู่ใน <laughs> นั่นแหละ คงจะรู้กันดีใช่ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย Apex Legends ของเราเดินทางมาถึงท้ายซีซั่น7 แบบเต็มรูปแบบแล้ว ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ใกล้จะเริ่มต้นซีซั่นใหม่ พวกเราจะได้เห็นกับปรากฏการณ์ของข้อมูลที่หลุด หรือเรียกง่ายๆว่านักขุดไฟล์เนี่ยมักจะไปเจอของดีเข้า ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม Apex มันชอบโป๊ะแตกจังเลย เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาเว้ย ช่วงเวลาประมาณตี 2 จู่ๆ Apex Legends ก็ปล่อย map King Canyon กลับมาให้เราเล่น และแถมยังมีเรือเหาะของมิลาด หรือที่เรารู้จักกันในนามมิลาดโวยา และถัดมายังไม่ถึง 1 วัน Twitter Official ของ Apex Legends ได้ลงรูป GIF ที่มีลักษณะเหมือนมีคนจับมือกัน และเขียนแคปชั่นว่า New Blood ถ้าเกิดคนปกติดูๆทั่วไปก็คงคิดว่าเป็นแค่การจับมือธรรมดาธรรมดา แต่ไม่เว้ย ทุกคนลองดูรายละเอียดรอบๆสิครับ มันเขียนว่ายังไงบ้าง The Syndicate and Salvo Unify at last approved by the Committee of Unification Board ถ้าให้ผมแปลดัดๆเลยก็คือ Salvo เนี่ยตอบรับการเข้าร่วม Syndicate สำหรับใครที่งงว่าเอ้ย Syndicate มันคืออะไร Syndicate คือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังของ Apex Game ทั้งหมด นั่นแหละนั่นคือ Syndicate ส่วน Salvo คือดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งใน Outland ซึ่งในอดีตเนี่ย Salvo เคยปฏิเสธการเข้าร่วมกับ Syndicate แต่ล่าสุดก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีครับ จับมือกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถ้าเกิดถ้าเราเล่นช่วงนี้ที่ map โอลิมปัสกับ King Canyon จะมีเรือเหาะพร้อมกับข้อความว่า Salvo Join Syndicate ก็คือประมาณว่าประกาศให้รู้นั่นแหละว่า Salvo เนี่ยเข้าร่วมกับ Syndicate แล้วนะเว้ย <laughs> ทีนี้คำถามที่เกิดขึ้น Salvo จะเข้ามาเป็นแผนที่ใหม่หรือเปล่า เพราะว่ามันคือดาวเคราะห์ไงนึกออกไหมมันเหมือนกับโอลิมปัสอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเกิดถามผมนะตอนนี้ผมคิดว่ายังไม่น่าเป็นไปได้ครับ เพราะในซีซั่น7เราเพิ่งจะได้เล่น map ใหม่อย่างโอลิมปัสกันไปเอง และผมมองว่ามันคงไม่เปลี่ยนเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนนะ ก็คือโอลิมปัสเนี่ยพังเนี่ยแหละ <laughs> ทุกคนสามารถเดาได้อยู่แล้วเว้ย และอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ legend ตัวใหม่ใน season 8 จากข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่ทุกคนนั่งฟังกัน มันสามารถชักจูงไปหา legend ตัวใหม่ได้เลย นั่นก็คือซาโวอาจเป็นดาวเคราะห์บ้านเกิดของ legend ตัวถัดไป ซึ่งนักขุดไฟล์บอกว่า legend ตัวถัดไปจะชื่อว่าฟิลส์ ก็คือไอ้ฟิวไอ้ที่มันอยู่ในปลั๊กไฟนั่นแหละ ใช่ชื่อนั้นเลย โอเค ผมไปเจอบทความที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ legend ตัวใหม่หรือฟิลพอสมควรเลย ยังไงลองค่อยๆฟังที่ผมเล่าไปเรื่อยๆนะครับ ความสามารถหลักๆของฟิลคือระเบิด เริ่มต้นด้วยสกิล Tactical อย่าง Projectile Grenade และ Ultimate อย่าง Fire Bomb ซึ่งในส่วนของสกิล Tactical ของฟิลมีภาพหลุดออกมาเหมือนลูกระเบิดที่มีลักษณะเป็นทรงกลม และมีจุดวงกลมเล็กล้อมรอบวงกลมใหญ่จำนวน 6 จุดด้วยกัน ก็คล้ายๆระเบิดเหมือน grenade ที่มันใหญ่ขึ้นน่ะในความรู้สึกของผมนะ ส่วน Ultimate ตอนนี้ยังไม่มีภาพมาครับ แต่ล่าสุดเลยเว้ย ก็คือตอนที่ผมกำลังนั่งทำคลิปอยู่นี่แหละ คือวันที่ 17 ตอนประมาณตี 2เนี่ย เอาเราเล่าดิ Apex Legends เนี่ยได้ปล่อยลูกเล่นหนึ่งมาเว้ย ซึ่งเมื่อดูจากในคลิปจะพบว่าลักษณะเนี่ยมันคล้ายกับระเบิดที่ปักของบังกะลอ เมื่อเรายิงไปถึง HP ที่มันสามารถ Active ได้ มันก็จะระเบิดออกมาเป็นไฟ ซึ่งตรงจุดนี้เอง ผมว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนกับ Ultimate ที่ชื่อว่า Fire Bomb เลย ซึ่งเราเนี่ยสามารถเชื่อถึง 90% เลยครับว่าไอที่มันโผล่มาใน map นี้เนี่ยอาจจะเป็นสกิลใหม่ของตัวละครใหม่อย่างแน่นอนครับ เพราะอย่างเมื่อซีซั่นก่อนสกิล Tactical ของ Horizon อย่าง Gravity Rift ก็ได้ถูกนำมาเป็น Easter egg ให้เราได้ใช้งานกันมาแล้ว อีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้ผมอยากให้ทุกคนคิดกันเล่นๆเลยนะ ย้ำนะครับว่าเล่นๆจำ teaser ของโลบ้าได้ไหมครับ ผมเชื่อแหละว่าทุกคนจำได้ แต่ไม่รู้ว่าผมจะพูดถึงอะไรใช่ไหม เดี๋ยวผม insert รูปให้ดู เห็นระเบิดที่มันปักมาไหม มันไม่ใช่ของทางกิบบี้ มันไม่ใช่ของบังกะลอ มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหม ที่มันอาจจะเป็นของตัวละครใหม่ คิดเห็นยังไง สามารถพิมพ์บอกผมเอาไว้ได้เลยนะครับ ใช่สำหรับใครที่กำลังมีคำถามในหัวว่า season 8 มาวันไหน ถ้าเราอิงตาม Battle Pass ก็คือจะมาวันที่ 1 กุมภาพันธ์ แต่อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะมาวันที่ 1 กุมภาพันธ์เลยนะครับ จากสถิติตอนเมื่อซีซั่น5 ก็มีการเลื่อนกว่าจะผลัดเปลี่ยนซีซั่น และที่สำคัญซีซั่น8 นี้เป็นซีซั่นที่ครบรอบ 2 ปี ถ้าอิงตามเวลาที่ Apex Legends เปิดตัว นั่นก็คือวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2019 ซึ่งถ้าเกิดเราจะกะคร่าวๆ ก็คงเป็นประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ ไม่น่าเกินไปมากกว่านี้ครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Apex Legends ในช่วง 2 วันแรกที่ตั้งแต่ King Canyon กลับมา ยังไงถ้าผมเกิดตกหล่นตรงไหน หรือเพื่อนๆคนไหนอยากเสริมอะไร พิมพ์บอกเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ